สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็กำลังเดินทางไปส่งรถกันที่จังหวัดสงขลานั่นเองนะคะ เพราะว่าเคสเนี้ยก็คือลูกค้าอยู่ยะลานะคะ แล้วก็จัดไฟแนนซ์แล้วพอหลังจากไฟแนนซ์ผ่านนะคะ ก็นัดรับรถกันที่ อำเภอหาดใหญ่นั่นเองนะคะ จังหวัดสงขลาใช่ไหม ใช่เนาะ <laughs> ค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางนะคะ คาดว่าน่าจะไปถึงในช่วงของประมาณสัก 5 โมงกว่าๆนั่นเอง เดี๋ยวเราเดินทางไปพร้อมกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูว่า เจอหน้าลูกค้าครั้งแรกเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ไปพร้อมกับหญิงเลยค่ะ
มาแล้ว
ได้รถแล้ว
ส่งถึงที่เลยครับ
อ๋อ
หาดใหญ่
เห็นข้อมูลของร้าน 19 โพธิ์ศรีทองจากที่ไหนล่ะคะ
ดูจากใน YouTube ครับ
ใน YouTube นะคะ
ก็ ตรงปกครับตรงปก
ตรงปกเนาะ <laughs> อ๋อ
สวยสวยสวยมากสวยมากชอบชอบชอบ
แล้วคุยกับหญิงเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ อัธยาศัยดีครับ
อ๋อ
จริงใจดี
จริงใจดี <laughs> ก็พี่ก็โอนเงินดาว
<laughs> ครับ
400,000 กว่าบาท
ก็โอนไปเลยครับ400,000 450,000
โอนเต็มใช่ไหมคะ
โอนเต็มครับ
โอนเต็มแล้วก็ไว้ใจทางร้าน เสร็จแล้วทางร้านก็เอารถมาส่งมอบให้
ก็ไว้ใจไว้ใจชัวร์ชัวร์ครับชัวร์ร้านนี้
<laughs> เนาะนะ
ชัวร์ชัดเจน
แต่เห็นรถก็ถูกใจนะคะวันนี้
ก็ ถูกใจมากครับ
อ๋อ ถูกใจมากนะคะ ได้ ก็เดี๋ยวครั้งหน้ามีโอกาสยังไงก็อย่าลืม
ได้ครับได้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 
ทักทายนะคะ
ครับครับ
ฝากถึงแฟนแฟนแฟนทางช่อง YouTube หน่อยค่ะ
อ๋อถ้าเข้าไปดูได้นะครับในร้านสุก้าโพสีนะฮะ
ค่ะโพธิ์สีทอง
โพสีทอง
<laughs> ใช่
ครับครับครับ
ใครเลือกรถสวยๆ
ร้านนี้ไว้ใจได้นะครับ
ไว้ใจได้นะคะ
ชัวร์ชัวร์ชัวร์ตรงปก
ขอบคุณมากค่ะไอ้หญิงลืมถามอีกนิดนึงว่าพี่อยู่จังหวัดอะไรนะคะ
ครับครับ นี่ผมทำงานที่ยะลาครับยะลา
อยู่ยะลานะคะ ก็คืออยู่จังหวัดยะลาก็ซื้อรถออกรถได้เหมือนกัน
อ่า ครับ ได้ครับได้ได้
ได้นะคะ confirm นะคะ
แน่นอน
ว่า ออกรถได้
confirm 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 ครับผม
<laughs> ได้ค่ะ
ส่งถึงบ้านเลย
ส่งถึงบ้านเลย
ครับครับ
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ
ชัวร์ร้านนี้
ร้านนี้ชัวร์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ